มันบอกว่ามันแถมมาแสดงว่า
สบายดีและสวัสดีจ้า คลิปนี้สาวนุชก็จะพาทุกคนไปลอยกระทงอยู่กรุงเทพเนาะจ้า อยู่แถววัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งในปีนี้น้องก็ได้มีโอกาสได้พาพี่ๆ FC เนาะมาลอยกระทงอยู่เขตภาษีเจริญเด้อ
มันเล็กไปนิดนึง
ไม่เป็นไร มันได้อยู่ แต่เราใส่ไม่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกระทงเนาะ
ไม่เป็นไร นี่ไง
ไปลอยเอง พอดีคุณแม่ชีเนาะเพิ่นว่าพาเฮ็ด ก็ได้ขายทุกคนเบิ่ง ฝีมือ ฝีมือ
มี
ทุกคน
ไม่ไปนอนเลย
บายศรีที่เราจะตั้งใจจะไปลอยกระทงเนาะ
จอย ขวัญหายแล้วยิ่งเขาเป็นคนใจอ่อนด้วยใช่ไหม
พอดีมีคนมาขอแล้ว
ไม่ต้องไปใจอ่อน
<laughs> เพิ่นเอาไปแล้ว
ไม่ต้องไปกลัว ของขึ้น
ลอยกระทง ไม่ลอยใกล้ ไม่ลอยใกล้ตรงนู้น เดี๋ยวมันจะล้ม
อย่าเข้าไปหากระทงมากเดี๋ยวเซ
มาทางนี้ส่งคลิปมาดอกแม่ ออกฤทธิ์แล้วแม่
นี่เขาไปออกนี้ที่นู่นนะ ตกกันตกกระจายกันเลย
แม่เอ้ยดูที่หน้าหลานชายออก
อันนี้เหมือน15 ดีกรีเลย อันนี้เหมือน15 ดีกรี อันนี้เข้าท่า อันนั้นหนุมาน ชาญสมรเดี๋ยวจะไปเอาวานอนมาอยู่ใกล้ๆ
คุณครูสอนเหรอ คุณครูสอนอย่างนี้เหรอ
กำลังเตรียมตัวไปลอยกระทงกัน
ลอยลอยกระทง
ตอนนี้สาวนุชก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วจ้าทุกคน อันนี้ก็คือสะพานข้ามคลองด่านเนาะจ้า ระหว่างวัดปากน้ำภาษีเจริญและวัดขุนจันทน์เนาะทุกคน ซึ่งในมื้อนี้ที่น้องมาก็มีชาวพม่าเนาะ เพิ่นก็มาเที่ยว มาลอยกระทงคือกันหลายหลายเนาะจ้าทุกคน หลายแฮง เพิ่นก็มาวัดปากน้ำภาษีเจริญแหน่ แล้วก็ข้ามมาไหว้พระเนาะ อยู่วัดขุนจันทน์ทุกคน แล้วก็บางคนก็มาลอยอยู่นี่เลย มาลอยกระทงเนาะจ้า เนื่องในวันนี้ก็เป็นมื้อวันลอยกระทงของประเทศไทยของเขาเจ้าเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่เขตภาษีเจริญว่าเพิ่นเป็นแนวใดอยู่กรุงเทพเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
ตอนนี้น้องก็ย่างเข้ามาในวัดขุนจันทน์เนาะจ้ะทุกคน นี่บรรยากาศกำลังคึกคักเลย คนมาลอยกระทงกันเนาะจ้ะ
หลังจากน้องพาไปแวะชมวัดขุนจานแล้วเนาะทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางพุ้นว่าเพิ่นมีการลอยกระทงกันหลายพอสมควรเนาะ ตอนนี้น้องก็ได้เข้ามาในวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะจ้ะทุกคน โอ้ บ่น้อยหน้ากันเลย คนหลาย ส่วนหลายจะเป็นชาวพม่าเนาะจ้ะ ชาวพม่าแบบผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็แต่งโตแบบงามๆเนาะ แต่งกายสุภาพเลย ที่ว่ามาลอยกระทงในประเทศไทยเนาะจ้ะ ในเขตภาษีเจริญ หรือว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองเนาะจ้ะ คนไทยก็มี แต่ว่าคนต่างชาติจะหลายกว่าเลย คนพม่าเนาะจ้ะทุกคน โอ้ เพิ่นมาลอยกระทงอยู่ประเทศไทยนี่บ่ธรรมดาเนาะจ้ะ มาหลายพอสมควรเลย
คนลอยกระทง ลงเรือลอยกระทงกัน
ทุกคน ตอนนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนมาลอยกระทงเนาะจ้ะ นี่ <laughs> โดยตอนนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนมาลอยกระทงเด้อ อยู่คลองภาษีเจริญเนาะจ้ะทุกคน ตอนนี้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มเนาะทุกคน แต่ว่าคนก็ยังเริ่มทยอยมาหลายอยู่ นี่เนาะ สาวนุชจะพาทุกคนมาลอยกระทง ค่อยๆ ปล่อยอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เดี๋ยวแม่พาปล่อย
น้องปล่อยแอร์
ลอย ลอย อ่ะ ให้มันไป ลอย ลอยกระทง โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวปลาก็กิน
ทำไมจระเข้มันอยู่ในตรงนี้อ่ะ
ไม่ใช่จระเข้ลูก มันคือยางรถยนต์
ทำไมรถยนต์อยู่ตรงนี้อ่ะ
ระวังตกนะหนู
ของโนโน่ ของโนโน่อยู่ไกลมากเลย
เพราะว่าโนโน่ลอยไปแล้วไง
ลอยแล้วก็ต้อง มันก็ต้องไปไกลอยู่
ไม่เป็นไรแม่ครับ
ลอยกระทงแล้วเหรอคะ
ลอยแล้วค่ะ คิดว่ายังไม่ได้ลอย
น้องก็ช้าเรียกเขาด้วย
ว่าค่ะ มาช้า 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 มาช้า
มัจฉาอิ่มแล้วมั้ง วันนี้มัจฉามีขนมกินเยอะเลย
ไปนอนละ
มัจฉาอิ่มขนมปัง
ไปนอนละ
แล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือเจ้าหน้าที่เนาะจ้ะ ที่คอยเก็บ คอยเคลียร์กระทงเนาะจ้ะ ที่พ่อแม่พี่น้องที่ว่ามาลอยกระทงเนาะ เพิ่นก็ค่อยๆเก็บ ทยอยเก็บ เพื่อบ่ให้มันไหลไปไกลเนาะ เพื่อความเก็บง่ายและสะดวกขึ้นเนาะจ้ะทุกคน นอกจากเจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะแล้วเนาะ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยของคนที่เดินทางมาลอยกระทงกันในมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็เป็นความปลอดภัยของทุกๆคนเลยเนาะจ้ะ หลังจากพาอ้ายโนโน่ลอยกระทงเสร็จแล้ว ก็มาให้หลวงพ่อเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้เนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะจ้ะทุกคน โชคดี
นั่งลงลูก รับกับปู่ลูก
โดยสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนมาลอยกระทงเนาะ ตอนนี้ก็ลอยเสร็จแล้ว ขอตัวจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า สบายดีและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย